สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่ครูติวสอนวันนี้เป็นเรื่องของกีฬาไทย เอ่อเป็นเรื่องของกระบี่ครับ ต่อจากคาบที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวดูเนื้อหาต่อครับ ดูหนังสือพร้อมกันเลยครับ หนึ่งจุดหนึ่งครับ วาดกระบี่ขนานกับพื้นในทางขวาลักษณะคว่ำมือครับ มือซ้ายดึงมาจีบไว้ที่หน้าอกนะครับ ในขณะที่วาด กระบี่มาทางขวาสุดแล้ว ให้พลิกข้อมือหงายครับ กระบี่ขนานพื้น โก่งกระบี่อยู่นอกลำตัว เปลี่ยนเข่าตั้งเข่าซ้าย มือซ้ายจีบระดับอกครับ ดูในหนังสือพร้อมกันเลยครับ ต่อไป หนึ่งจุดสอง ครับ โล่ตัวไปข้างหน้า นะครับ วางเข่าทั้งสองลง ยกปลายเท้าขวาขึ้นนะครับ มือซ้ายลำหน้าเสมอคิ้วนะครับ ตามลักษณะรูปภาพครับ ในระดับหน้าผากครับ ต่อไปครับ หนึ่งจุดสาม ครับ วางเท้าขวาลงนะครับ ลุกขึ้นยืน หมุนตัวกลับหลังหัน ทางด้านขวามือครับ ตามรูปภาพครับ ต่อไป สิบสี่ ครับ พร้อมกับวาดกระบี่มาทางด้านซ้ายนะครับพลิกข้อมือคว่ำลงนะครับ กระบี่เหน็บเอว มือซ้ายจีบระดับอกนะครับ มือทางซ้ายจีบระดับอกครับ มือทางขวา โง่กระบี่มาครับ สิบห้า ครับ ยกเข่าขวาขึ้น ให้ขาขวารองรับศอกขวานะครับ มือซ้ายลำข้างเสมอกับ ใบหูนะครับ ต่อไป สิบหก ครับ มือซ้ายมาจีบไว้ที่หน้าอกนะครับ จีบไว้หน้าอก วาดกระบี่มาทางด้านขวา ควงกระบี่ไปข้างหน้าสองรอบครับ วางเท้าขวาลงข้างหน้าเฉียงไป ทางขวานะครับ แล้วก็โลกตัวไปข้างหน้า อยู่ในท่า คุมลำนะครับ โดยเข่าขวางอ เข่าซ้ายตึง เปิดส้นเท้าเล็กน้อยนะครับ กระบี่อยู่ทางขวา หงายมือกระบี่ ขนานพื้น ส่วนโกงกระบี่อยู่ด้านนอก ลำตัวนะครับ ข้อที่สองครับ การขึ้นพรมยืนนะครับ ซึ่งการขึ้นพรมยืนปฏิบัติเช่นเดียวกับการขึ้นพรมนั่งครับ แต่นั่งหันหน้าไปหาคู่ต่อสู้ กระบี่วางด้านหน้าครับ เดี๋ยวมาดูตารางครับการขึ้นพรมยืนนะครับ ทิศที่หนึ่งด้านหน้าครับ หันหน้าตรงคู่ต่อสู้ครับ ดูพร้อมกันครับ ทิศที่สองครับ ด้านขวา เมื่อเริ่มจะลุกขึ้นยืนหันด้านขวานะครับ ทิศที่สาม ด้านหลังนะครับ เมื่อรำทิศที่สองเสร็จแล้ว กลับหันหลังทางขวามือนะครับ ทิศที่สี่ด้านซ้ายครับ เมื่อรำทิศที่สามเสร็จแล้วให้วางเท้ามาทางทิศที่สี่นะครับทางขวามือสามมุมฉากนะครับ หลังจากการรำทิศที่สี่เสร็จแล้วนะครับกลับ หลังหันมา จบในทิศที่หนึ่งตามเดิมนะครับ ตามรูปภาพครับ นี่ก็เป็นลักษณะของการ ขึ้นพรมยืนนะครับ ข้อที่หนึ่งครับนั่งหันหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้วางกระบี่ไว้ด้านหน้าก้มตัวลงไหว้กระบี่นะครับ ในภาพที่หนึ่งต่อไปดู ภาพที่สองครับมือขวาจับกระบี่ มาทัดถูโดยให้โกลงกระบี่อยู่ข้างบนกระบี่เฉียงขึ้นประมาณสี่สิบห้าองศา ปลายชี้ไปข้างหน้าครับ ดูในรูปภาพครับ ต่อไปเป็น ภาพที่สามครับ มือซ้ายจีบไว้ที่หน้าอกตั้งเข่าซ้ายขึ้น โล่ตัวไปข้างหน้า เข่าซ้ายไม่ถึงพื้นนะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับภาพที่สี่จ้วงกระบี่ลงทางซ้ายพร้อมกับลุกขึ้นยืนด้วยเท้าซ้าย หันตัวไปทางขวา หนึ่งมุมฉากครับ ต่อไปเป็นรายงานครับ ข้อที่หนึ่งการขึ้นพรมยืนปฏิบัติอย่างไรครับ ตอบมาครับ ต่อไปข้อที่สองครับทิศที่หนึ่งด้านหน้าหันหน้าทางด้านใดครับ ตอบมาครับ ต่อไปข้อที่สามครับ ทิศที่สองด้านขวาเมื่อเริ่มจะลุกขึ้นยืนหันไปทางด้านใดครับ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคน ตั้งใจทำงานและดูแลสุขภาพด้วยครับ ได้เจอกันครับ สวัสดีครับ